เพื่อนแต่ละประเภทที่มึงจะต้องเจอตอนมึงเข้ามปลาย ผ่านมต้นกันมาแล้วบางคนเนี่ยต้องไปสอบเข้าโรงเรียนใหม่เพราะว่าโรงเรียนเก่าเนี่ยมันมีแค่มสามบางคนเนี่ยก็โชคดีได้เรียนต่อโรงเรียนเดิมอยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิมแต่ก็ต้องมาเจอกับพวกเด็กใหม่ที่เพิ่งสอบเข้ามาตอนมสี่เหมือนกันนะนะวันนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมเพื่อนแต่ละประเภทที่ผมรับประกันเลยนะว่ามึงเนี่ยต้องเคยเจอหรือว่าน้องมต้นที่กำลังจะขึ้นมปลายก็อาจจะเจอคนประเภทนี้ได้เช่นกันนะนะไม่ว่าจะเป็นพวกติดทีที่ไม่เคยมากินข้าวกับเพื่อนอีกเลยนะหลังจากที่มีแฟนนะนะหรือพวกที่ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ตอนในคาบประวัติศาสตร์นะจะมีแบบไหนที่พวกคุณเคยเจอกันบ้างไหมลองฟังดูถ้ามีแบบไหนเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะโอเคประเภทแรกที่ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนก็คือพวกเด็กเรียนหรือว่าถ้าภาษาวัยรุ่นหน่อยก็จะบอกว่าไอ้พวกติ่มนะพวกนี้เนี่ยแค่มองก็รู้แล้วว่าเนี่ยไอ้เนี่ยเด็กติ๋มเด็กเรียนคนพวกนี้เนี่ยจะมักแต่งตัวเรียบร้อยกางเกงเนี่ยต้องยาวถึงยาวเลยเข่าอ่ะแล้วก็เสื้อเนี่ยต้องรีดมาทุกวันแล้วก็พวกนี้เนี่ยจะอยู่แต่กับเพื่อนที่ติ๋มเหมือนกันทำให้เกิดเป็นกลุ่มซุปเปอร์ติ๋มนะและที่สำคัญพวกนี้เนี่ยไม่เคยนั่งข้างหลังห้องเลยเว้ยแล้วก็มันเรียนเก่งกว่าพวกเราด้วยเว้ยครูถามอะไรแม่งตอบได้หมดโอ้โหขอเป็นเพื่อนหน่อยดิจะลอกการบ้านประเภทต่อไปก็คือไอ้พวกดาวโรงเรียนหรือถ้าแคบลงก็พวกไอ้หน้าหล่อที่มันอยู่รุ่นเดียวกับเราอะนะใช่ในรุ่นของเราเนี่ยแม่งจะมีไอ้หน้าหล่อคนนึงเว้ยอยู่ในรุ่นเดียวกันกับเราสักคนสองคนแล้วก็ถ้าถามว่ามันหน้าหล่อขนาดไหนอะนะเอาเป็นว่าสูงขาวหล่อตรงสเปคผู้หญิงทุกคนในโรงเรียนสัสๆอะนะและไอ้พวกนี้เนี่ยมันเนี่ยจะกดออร่าของพวกเราเว้ยเวลามันอยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นแบบอืมตัวประกอบไปเลยนะแบบแค่แม่งโดนเรียกไปพูดหน้าเสาธงสาวๆแม่งก็แทบกรี๊ดอะอ้ายฮอตจริงๆอะอ้ายประเภทต่อไปก็คือไอ้พวกไม่สนโลกหรือว่าไอ้พวกทุเรศในห้องของมึงเนี่ยมันจะต้องมีอย่างน้อยแน่ๆคนนึงแหละที่แม่งเนี่ยมีนิสัยทุเรศทุเรศขนาดไหนขนาดที่ว่าแม่งตดใส่มือแล้วเอาไอ้เพื่อนดมหรือว่าชอบเลอดังๆในห้องแบบ ไอ้พวกนี้เนี่ยแม่งเจ๋งนะเว้ยเหมือนแม่งมีบาเรียอะไรสักอย่างกันเอาไว้อะไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือว่าครูในห้องด่าว่ามันทุเรศแค่ไหนอะแม่งก็ไม่สะทกสะท้านเลยเว้ยนั่นแหละประเภทต่อไปก็คือไอ้พวกบ้ามิตรภาพส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นหัวหน้าแก๊งเพื่อนของเราเว้ยคือแม่งเนี่ยจะบ้ามิตรภาพสัสๆเลยเว้ยแบบแม่งเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนหรือว่าคนแปลกหน้า หกเจ็ด คนเนี่ยสามารถมารวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันได้กลายเป็นแก๊งเพื่อนนะและไอ้คนนี้เนี่ยจะสามารถพาเพื่อนเนี่ยไปหาอะไรสนุกสนุกทำได้ในแต่ละวันนะนะไม่ว่าจะแกล้งครูหรือว่ากินข้าวด้วยกันหรือว่าเหล่สาวหรือว่าเตะบอลหรือว่าโดดเรียนคือแม่งสามารถพาเพื่อนไปสนุกในแต่ละวันได้คือถ้ามึงมีไอ้เพื่อนคนนี้แล้วเนี่ยชีวิตมปลายมึงเนี่ยแม่งโคตรสนุกสัสๆเลยเว้ยแล้วผมอะคิดว่าที่มันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าแม่งน่าจะดูแบบเฟสเฟ่โอฮาน่าแจ็คแอดอะไรพวกเนี้ยที่มันเกี่ยวกับมิตรภาพเยอะๆเป็นแก๊งๆอะนะเออแม่งก็เลยอินแล้วก็เอามาใช้กับเพื่อนที่โรงเรียนนะเอาเป็นว่าถ้ามึงเจอเพื่อนแบบเนี้ยก็อย่าลืมรักษามันไว้ด้วยล่ะผมเชื่อเลยว่ามันเนี่ยคบกับมึงจนโตแน่โอ้โห ซึ้งประเภทต่อไปก็คือประเภทขั้วตรงข้ามของไอ้พวกเด็กติ๋มนั่นก็คือไอ้พวกเด็กเกเรเว้ยในโรงเรียนไทยเนี่ยเด็กเกเรส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีสิ่งที่สำคัญเลยก็คือชอบใส่กางเกงขาสั้นแบบผมก็ไม่รู้ว่าทำไมครูถึงห้ามเด็กนักเรียนใส่กางเกงขาสั้นมันดูห้าวหรืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ใส่กางเกงขาสั้นทุกคนเนี่ยเกเรหรอกเว้ยแต่เด็กที่เกเรเนี่ยชอบใส่ขาสั้นกันและนอกจากกางเกงสั้นๆก็จะเป็นเรื่องถุงเท้าเว้ยโรงเรียนเนี่ยให้ใส่แบบไหนแม่งก็จะใส่ขั้วตรงข้ามเว้ยแบบโรงเรียนให้ใส่ถุงเท้าข้อยาวไอ้เหี้ยนี่เสือกใส่ถุงเท้าข้อสั้นแล้วแม่งก็โดนครูตีหรือว่าโดนครูหักคะแนนนะแต่ผมคิดว่าเด็กเกเรตอนม.ปลายเนี่ยจะเกเรน้อยกว่าตอนม.ต้นนะเพราะว่าม.ปลายเนี่ยมันเป็นช่วงที่ใกล้จะเป็นช่วงรอยต่อของชีวิตที่ต้องแบบเออต้องหาที่เรียนอะไรเนาะก็อาจจะเกเรน้อยลงแล้วอาจจะหันมาตั้งใจเรียนมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเออก็ซอฟต์กว่าตอนม.ต้นแหละทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่โรงเรียนไหนวะเดี๋ยวกูจะยกพวกไปตีโรงเรียนมึงอะเฮ้ยเอ้ยกระโตกกระปี้กระโตกกระปี้อย่าทำผมเลยต่อไปเลยก็คือประเภทยอดนิยมที่มีทุกโรงเรียนนั่นก็คือไอ้พวกติดฮีหรือว่าพวกติดแฟนนะนะผมเนี่ยจะสมมติได้ฟังนะสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมึงลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมึงเข้าม สี่วันแรกเนี่ยมึงก็คงเครียดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าเฮ้อพรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกกูจะมีเพื่อนปะวะเฮียกูเพิ่งสอบเข้าโรงเรียนใหม่แล้วไม่รู้จักใครสักคนเลยแล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นมึงไปโรงเรียนแล้วก็คาบโฮมรูมอะนะมึงเนี่ยก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ไปทักเพื่อนหลังห้องนะแล้วมึงเนี่ยก็ได้เพื่อนมาเว้ยเย่และจากเพื่อนสองคนเนี่ยกลายเป็นสาม สี่ ห้า หกอ่ะแล้วก็ได้แก๊งเพื่อนเรียบร้อยพอพักเที่ยงเนี่ยมึงก็กังวลว่าเฮียกูกลัวต้องนั่งแดกข้าวคนเดียวอ่ะเดี๋ยวคนอื่นจะมองกูว่าแม่งเป็นเด็กเหงาหงอยนั่งกินข้าวคนเดียวไม่มีเพื่อนเอ้าไอ้สายก็กูเข้าโรงเรียนไหนวันแรกมึงเนี่ยเลยรวบรวมความกล้าชวนเพื่อนทั้งหมดเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันแต่แม่งก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยกินข้าวไปครึ่งจานเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ยแม่งก็จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะเว้ยเดี๋ยวกูกลับมา อ่าแรกๆเนี่ยมึงก็คงไม่อะไรหรอกผ่านไปปีนึงพอแก๊งเพื่อนมึงเริ่มสนิทเนี่ยก็เริ่มไปไหนด้วยกันบ่อยขึ้นแล้วก็แล้วก็ไอ้คนเดิมนี่แหละมันเนี่ยจะหายตัวไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนชวนไปเที่ยวไหนแม่งก็บอกขอตัวไปตรงนู้นก่อนขอตัวไปตรงนี้ก่อนเออมันหายไปไหนวะเอออยากรู้จริงๆเลยว่ะอ๋อก็หนีไปอยู่กับแฟนนี่แหละไอ้พวกติดฮีชวนไปเดินห้างหลังเลิกเรียนแม่งก็ไม่ไปอ้างนู่นอ้างนี่จนพวกมึงเนี่ยเริ่มจับทางได้ว่าว่าแม่งเนี่ยติดฮีไม่ยอมไปเที่ยวกับเพื่อนแต่มันเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราเว้ยโดยรวมเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีแต่ติดอย่างเดียวติด ประเภทต่อไปก็คือไอ้พวกที่ชอบสิงในห้องน้ำเว้ยคือไม่รู้ว่าแม่งอยู่ในห้องน้ำแล้วดูเท่หรือว่าอะไรนะแม่งชอบไปยืนดักกันหน้าห้องน้ำแล้วก็ประชุมกันแม่งก็ดูดบุหรี่แม่งก็โดดเรียนมาอยู่ในห้องน้ำนะคือแบบคือไม่รู้ว่าที่อื่นก็มีนะทำไมต้องมาอยู่ในห้องน้ำวะกูจะเข้าห้องน้ำไปทำธุระของกูอะ เออแม่งชอบมาประชุมกันหน้าห้องน้ำมันแล้วก็ทำให้กูกลัวนะโอ้โหไปฟ้องครูดีไหมเนี่ยฮะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกสภานักเรียนเว้ยพวกนี้เนี่ยแม่งเหมือนจะมีพลังพิเศษเว้ยก็คือแม่งสามารถทำอะไรก็ได้เว้ยเพราะแม่งเป็นเป็นสภานักเรียนเว้ยคือแม่งใหญ่กว่าเด็กนักเรียนธรรมดาอย่างพวกเรานะนั่นแหละนักสภานักเรียนบางคนแม่งก็เจ้าระเบียบบางคนแม่งก็เป็นสายให้กับเราได้นะแบบวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากจะไปเคารพธงชาติหน้าเสาธงนะแล้วก็จ่ายตังค์ให้แม่งนะสัก ยี่สิบบาทแล้วก็บอกว่าเอ้ยเพื่อนกูฝากเช็คชื่อให้ด้วยนะแม่งก็แบบเออได้เพื่อนนั่นแหละถ้ามึงเนี่ยมีเพื่อนเป็นสภานักเรียนเนี่ยแล้วถ้ามึงรู้จักเนี่ยมันก็เป็นสายให้กับมึงได้เว้ยทำให้ชีวิตของมึงเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นประเภทต่อไปก็คือไอ้พวกเล่นการ์ดเกมเว้ยผมเนี่ยรับประกันเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมึงเนี่ยอาจจะมีเพื่อนประเภทนี้ไม่ก็เคยเดินผ่านกันบ้างแหละตอนม.ปลายและการ์ดเกมที่พวกนี้เนี่ยเล่นกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแวนการ์ดบัดดี้ไฟท์โปเกมอนไม่ก็ยูกิเออและพวกนี้เนี่ยแม่งก็มีจุดอ่อนตรงที่ชอบโดนครูยึดการ์ดเว้ย บางวันเนี่ยมันชอบแอบเล่นในห้องเรียนเว้ยระหว่างที่ครูเนี่ยกำลังสอนอยู่พอครูเห็นแม่งก็โดนยึดและคิดดูเว้ยการ์ดบางใบใน deck แม่งอะราคาใบละเจ็ดร้อยบาทและโดนครูยึด ดีนะไม่โดนครูฉีกนะนั่นแหละผมคิดว่าสมัยเนี้ยเดินไปทางไหนก็น่าจะยังคงมีนะพวกเล่นการ์ดเนี่ยโอเคฟังมาถึงประเภทสุดท้ายแล้วนะทุกคนประเภทสุดท้ายเนี่ยก็คือไอ้พวกที่ชอบหลับในห้องเรียนเว้ยไอ้พวกนี้เนี่ยนานๆทีแม่งจะเกิดขึ้นไม่ก็ขาประจำมานะที่แม่งนอนหลับประจำทุกคาบเลยนะก็คือหลังเลิกเรียนเนี่ยแม่งจะต้องมีคนนึงเว้ยหลับจนหมดคาบไปแล้วอะแล้วทุกคนเนี่ยออกจากห้องกันหมดแล้วแม่งก็ยังหลับอยู่เว้ยไม่ตื่นสักทีสงสัยเมื่อคืนแม่งเล่น อาร์ วี ยันตีห้านะแม่งเลยมาหลับในคาบอะนะแล้วก็นั่นแหละแม่งก็จะชอบโดนเพื่อนแกล้งแบบถ่ายถ่ายคลิปลง story บ้างไม่ก็ให้แม่งหลับอยู่ตรงนั้นจนคนที่ใช้ห้องต่อไปแม่งก็มานั่งหมดแล้วตื่นมาทีแม่งคงอ้าวเฮียกูอยู่ห้องนี้เหรอโอเคโบนัสนะครับทุกคนก่อนที่จะจบคลิปกันไปไม่รู้ยุคนี้ยังอยู่ไหมนะแต่ยุคผมเนี่ยมีแน่นอนนั่นก็คือวัยรุ่น taste ดีนะวัยรุ่น taste ดีเนี่ยเป็นยังไงก็คือพวกที่คือในยุคผมเนี่ยมันจะเป็นเป็นวัยรุ่นที่ชอบไว้ผมปิดหน้านะและที่สำคัญเลยสัญลักษณ์ของเขาเลยก็คือแมสดำผมปิดตานั่นแหละแล้วเขาก็จะชอบใส่เสื้อสีดำไว้เป็นเชิ้ตเชิ้ตสีดำกางเกงสีดำแล้วก็ชอบฟังเพลงที่มีชื่อว่า Die for you นั่นแหละในยุคผมเนี่ยเป็นอะไรที่บูมมากก็คือวัยรุ่น taste ดีแบบเดินไปทางไหนก็เจอแต่วัยรุ่น taste ดีนะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างผมขาดตกบกพร่องตรงไหนฝากบอกด้วยนะเผื่อผมจะไปทำต่อ part ที่สองนะแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับ